สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายอาน้องนุ่งสู้ขู่สู้คนครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมื้อนี้เช้านี้ครับพี่น้องมีเมนูเด็ดครับตำกุ้งใส่บักกอกครับพี่น้องมาเด้อแฟนครับสู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้มากินตอนเช้าๆนำกันครับบรรยากาศลมหนาวว่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ ลมว่อยๆแม่มาสินเป็นผู้ใส่ครับบ่าวปุ้ยเป็นผู้กินคือเก่าแล้วครับพี่น้องสากพวกแต่สามานคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ได้มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ตำกุ้งใส่บักกอกครับพี่น้องขาวฟ้าอยู่ปัดโถเข้าไม่แน่นอนพี่น้องสดจุ่มกุ่มเป็นแต่ปีหน้าแต่มันเขามานำเลยพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้องกินของก่อนครับมื้อนี้ โอ้ยทำลายอะไรพี่น้องเอ้ย ลมใบไหวครับพี่น้องช่วงนี้รักษาสุขภาพนำเด้อ โอ้กุ้งพี่น้องเอ้ย หอมข้าวคั่วแท้เนาะ มามาพี่น้องมา อืม ดูครับพี่น้อง อืม หอมข้าวคั่วพี่น้องหินๆเลย ลวก ลวกลิ้นฟ้าพี่น้อง ขมพอดี หอมลำเลย บักกอกกับหอมพอดีพี่น้องเอ้ย บักกอกตัวนี้บ่ฝาดครับ ผักเมกครับพี่น้อง ความหมากลิ้นฟ้า อืม ฟ้าอ่อนพี่น้องกัดน้ำแตกยากเลย เสียคืนครับ โอ้ คืนสมซื่อพี่น้อง ลมไม่ไหวพี่น้องเอ้ยจังน้อยก็ถิ ก็หลุมครับ อ้อยป่าอ้อยหยังไป หากินตามฤดูกาลพี่น้อง หน่อไม้ครับพี่น้อง อืมหนักว่าขาด อืม เนื้อเป็นหนึ่งมากเลยพี่น้องหวาน เออ บรินฟ้าแม่ซื้อผู้ลวกพี่น้อง ดอกมันครับ ผมพอดี <coughs> ตำรำเลย ทำเสียปั๊มวานแล้ว ไม่อยากจะบอกพี่น้อง <laughs> ผักเมยครับ หอม กิน มาเด้อครับ พูดว่าสำบาย กิน ตำกุ้งใส่บักกอกบ่าวปุ้ย ซุมื้อก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย งดให้มื้อนี้ไคอยู่ครับ โอ้ยร้อนปานในบักกอกคันเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ย ตัวขาวจากแซ่บ มาเด้อผู้ใดไปกินตำกุ้งอย่าเพิ่งเก็บเพิ่งเป็นเด้อพี่น้อง ผักเมกอ่อนครับหอม กินกับลาบก็ไว้ <coughs> ของกันของน้องพี่น้องเอ้ย <coughs> อืม อืมปลาบ่อนพี่น้อง มื้อนี้มันจะอ่อนอยู่พี่น้อง อืมอันนี้อ่อนอยู่ หวาน เอาปาดแกงมันไม่ใช่บาดพะโล้พี่น้อง <coughs> สันคูรูเลย <coughs> อืมจักหน่อยก็สิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยหากผู้ใดไกลไปไกลมาก็แวะมาเล่นมานำเด้อพี่น้องเอ้ยแวะมาเล่นนำนะพี่น้องช่วงนี้ก็สิกกเข้าขาก็สิบ่ได้อยู่ได้กินอยู่ที่หนูแต่ช่วงนี้อยากอึดแน่ครับพี่น้อง <coughs> บางโพดดุนมากหนูเสียหมดเลยโอ้แซ่บอีหลีครับตำกุ้งหอมข้าวคั่วกุ้งแม่นสิเป็นผู้ใส่ใส่สะระแหน่นำจักหน่อยไม่อยากจะบอกเลยพี่น้องยำตึกสะระแหน่หอมหินน้ำข้นพร้อมข้าวคั่วเด้อแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย <coughs> รอบบางเทื่อพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวแต่ในประกอบพี่น้องเอ้ยกิ่งไปกิ่งมาว่าลูกสนุกเกอร์ บ่เคยเล่นหรอกพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นเล่นก็เลยว่านำเพิ่นซื่อๆดอกโอ้ไหลลงคอเลยพี่น้องหวานขมลำพร้อมอย่างใหม่ๆนี่จากรสหวานจักหน่อยต่อลืดนี่ขมจ้าวเออมาใหม่อันนี้ก็แก่ไปอืมคักขนาดพี่น้อง ยังก็ได้บักกอกพี่น้องไป ตุ่มโฮมใส่กันพี่น้องเอ้ยบาด เนาะ ปลาลูกระนาดพี่น้องตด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 เลย อืม ตอนนี้ออกหอนน้ำกลนพี่น้องเลยดอกบักลินฝ่าบักลินฝ่า เนี่ยหอม <coughs> ฮะปอมปูเลยพี่น้องบ้านนี้ อืม เอา เอา ไงก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับเด้อที่จานที่ชม ที่สามารถมาครับอืม ขัน เป็นเบื้องไห้ก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบนึงครับพี่น้องฝากติดตามไปด้วยครับ <coughs> บ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับโอ้วันนี้แซ่บครับวันนี้มาทำนี้กันพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีและมีความสุขผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับครับว่าสวัสดีครับกิ้วกิ้วฝากกันไปเด้อ